いいだろう。
โอเค
この俺が直々に相手をしてやる。
วันนี้มาเล่นตัวละคร เอ่อ อะไรวะ Super Baby ร่างที่สอง ที่สิงเวจิต้า โอเคท่านผู้ชม ไม่ได้มาเล่นลงคลิปนานนะ ต้องขออภัยที่ลงล่าช้ามาก โอเคนะ โอเค วันนี้จะมาลองเล่นรีวิวตัวละครล่าสุด มาเริ่มกันเลย
死ぬ前に見せてやる。進化したコフル人とのパワーの違いをな。
相手をしてあげましょう。
โถโกฮัง อย่าอ่อนดีอย่าอ่อนดี เอาจริงดิ เอาจริงดิ อ่าฮะ เอาปังมาทำไมเนี่ย
任せとけよ、無駄だ。
เอาหลบทำไม แล้ว มาสิโกฮัง เดี๋ยวนะโกฮังขั้นสอง มาดิ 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 เอาเรื่องอยู่นะ พี่เอาเรื่องอยู่นะ เกือบไป อย่าอยู่เลย เฮ้ย เกือบไปแล้วไหมล่ะ เออ อืม ไงล่ะ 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 ไง คิดจะทำอะไร คิดจะทำอะไรฮะโกฮัง เด็กน้อย เสร็จละ
襟をつける。
อ๋อ รู้แล้วว่าโกฮังโดนอะไร สงสัยเราเอาเผื่อออฟฟิเซอร์มา
見切った。
ลุก เฮ้ยปังยังเอาเก่งอยู่นะ จังจังเอา เอาเรื่องอยู่นะปังเอ้ย เปลี่ยนเป็นโกฮังซะงั้น โอ้ เอาแล้วไง มาดิ มาดิโกฮัง บิส มาดิ มาดิ โธ่ สูงสัน โอ้โห เกือบไป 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 เกือบจะโดนโจมตีของโกฮังไหมล่ะ เกือบไป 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 อ่า คิดจะหลบเหรอฮะคิดจะหลบเหรอ ฮะคิดจะหลบเหรอ คิดจะหลบเหรอ อืมคิดจะหลบเหรอ จะทำตายข้าบ้าง
リベンジ
อืม อย่างโหดเลย เจอท่า Final Flash บ้าง โอ้ยเดี๋ยวกดไม่ได้ว่ะเอ้า แปลกๆว่ะการ์ดเป็นไรวะ สงสัยปังจังโหดเอาเรื่องนั้น ก็เป็นโกคูแล้วกัน ขอลบแล้วกัน มาแล้วแล้วแล้วไงไงไง รุ่ม อืม ไม่ทางเลือกว่ะ จริงเราเป็นคนโกงไม่ได้นะเอาตัวจริงไม่ที่กดปุ่มปุ่มกดอ่ะเออ อืม โทษทีนะปังจัง มาสิกวางบิสมาดิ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  ฮะหลบได้ไงอ่ะ เก่งเหรอกวางบิสเก่งเหรอเอาเปลี่ยนตัวกัน มาดิ ไอ้การ์ดเป็นไรวะ อืมเก่งเหรอเก่งเหรอเก่งของบิสโกเก่งเหรอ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  เจอกับท่า Final Flash บ้าง เรียบร้อยครับบูม โอเค
俺の挑んだことを地獄で後悔するがいい。
ขอให้สตาร์นะ โอ้แบล็ค เฮ้ยเอาตัวอะไรดีวะ คิดหนักอยู่แล้วจริง คิดหนักอยู่แล้วเอาตัวอะไรดีวะ ที่จะสู้กับพวกตรงข้ามนี่โอ้โหดูสิมีแต่แบล็ค เบจิโต้บลูโกคูและเบจิต้าแล้วก็โกฮังแล้วก็โกคู ยู แอล เฮ้ยไม่ใช่ ยู ไอ แล้วก็ไปโกฮัง มาเลย อือหือ อืมพวกนี้เอาเลือกโกไปโกฮังเบจิโต้บลูแล้วก็โกฮังโอเคได้ มาเลย มาเลยมาเลย มาเลยมาเลย มาเลยมาเลยมาเลย เอาเหรอ เฮ้ยตัวละครใหม่อะดีอยู่นะ ดีอยู่นะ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 ตัวละครใหม่ดีอยู่นะ กำ โอ้ ไม่ได้ผลนะ โถ่เอ้ยเบจิโต้บลู
任せとけよ、フリーザ。
เฉียดตาย เฉียดตาย ดูความตรงไหนดิโอ้ย เฮ้ย อืดจังนะ โถ่มันรู้ทันว่ะ นี่เหรอคิดจะเก่งเหรอเก่งเหรอ คิดจะเก่งเหรอ อุ้ยเอาเรื่องเลยนะ อือหือ
ここまでか。あとは頼んだ。パイクーハン、敵は取ってやる。
相手をしてあげま
เจ็ดค่าละ
いきますよ。
逃がしませんよ。死んでしまいなさい。
อุ้ย เอาสักตากัน
終わりにしましょうか。いきますよ。
เรียบร้อยครับ
逃がしませんよ。死んでしまいなさい。
เรียบร้อยสิบเป็นหนึ่งครับท่านผู้ชม
任せとけよ、フリーザ。次で決める。
จึ๊บวิเฉียดไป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 เฉียด กดผิดกดผิด กดผิดกดผิดกดผิด
蹴りをつける。どんだ。
อ้าวจบแล้วเหรอ เสร็จละ อือหือ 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 อือหือ
遊んであげましょうか。
อือหือคิดจะทำอะไรฮะคิดจะทำอะไรอืม อืมบูม
任せとけよ、フリーザ。
หลบหลบทันไหมจะหลบทันไหม อืมอืมเก่งเหรอฮะบีโต้บลูฮะเก่งเหรอเก่งเหรอเก่งเหรอ เก่งเหรอ
俺の力はこんなものではない。
ใช่ได้ป่ะแอบใช้เป็น โอ้ เอาเกิน น่าจะไม่ได้ผลที่ตามไว้ตั้งหวังไว้
失礼しますよ。
มันกัดออกเก่งอยู่แล้วอันบีโต้บลูเนี่ยเพราะเป็นหมวดบท ยู แอล ไง ว่าละ โอ้ยเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ ถ้าสุดยอดมันเลยพี่แกนี่โอ้โห final คาเมฮาเมฮา คุณล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ เห็นไหม เฉียดไป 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 ออมไว้ก่อน โอ้ย ขอไปฟิเซอร์ฟิเซอร์
任せとけよ、フリーザ。無駄だ。
อุ้ยกลับไปกลับไปกลับไป กลับไป กลับไปเกือบไป เกือบไป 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 โอเค ตัวเราไปตามที่ที่สองช่วยได้อยู่นะ อืม ขออีกสตาร์กัน โอเค มาที่นี้ก็คือจะมีตรงข้ามศัตรูก็มีโกฮังโฟ ก็โบรลี่แล้วก็ทรังเบบี้แล้วก็โกฮังอัลติเมทอะไรมุระแล้วก็ชาร์ลอตแล้วก็ จิเลนอันศัตรูตรงข้ามนะเฮ้ยดูซิว่าจะชนะไหม ก็โอเคเอาดูซิว่าจะชนะได้ไหม ตาที่สามละมากันเลย โอ้ยตัวละครโหดอยู่นะ โหดอยู่นะ ตั้งแต่ผมสุ่มตัวละครนี้ไม่ได้ก็ไม่ทำคลิปนะอันเนี้ยโกฮังว่า มาเลย
俺が直々に相手をしてやる。
อุ้ยเฮ้ย
遊んであげましょうか。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบไปเกือบไป มันคิดจะระเบิดพลังตัวเองเหรอนิสัยไม่ดีเลยโกฮังเลย นิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดี
任せとけよ、フリーザ。
อย่าหวังจะใช้พลังข้ามพลังขึ้นเตาไอ้น้อง เราก็รีบจะใช้ถ้าไม่ตายทำไมเนี่ยโอ้ยกำเอ้ยกำกำ โอ้ โห เอาเรื่องอยู่นะ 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 โธ่ เออลืมไปว่าไอ้ไอ้มันทำนี่ได้นี่หว่าโธ่ลืมนึกไว้ เอ้ยเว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 ้ย โธ่ ฮุลล่ะ
そろそろとどめといきましょう。
ลองดูลองดู มา โธ่
任せとけよ、フリーザ。
มาสิทั้งเบบี้มาที่มันสุ่มที่ผมสุ่มไม่ได้มัน ถือว่าแย่มาก มาเลย
これほどとは。
มาเลยมาเลยมาเลยรอรอจัดการแกมานานละ เกือบไป เกือบไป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  เกือบไปอ้าวหยอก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 เอาจบเสร็จไปหนึ่งครับท่านผู้ชม มาสิโกฮัง ซุปเซียทูมาเลย อืมอืมคิดทำอะไรฮะคิดจะทำอะไร กำ
任せとけよ、フリーザ。
อืมคิดทำอะไรฮะคิดจะทำอะไร
させねえ。
โธ่มาที่ต่อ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  มา ลาก่อนโกฮัง อืดจังแฮะ โธ่ เอาเรื่องอยู่นะ อุ้ย
無駄だ。
โธ่ ทำอะไรได้ด้วยสุดยอดเลย โธ่ชิเลน เปิดบทอะไรบ้างท่านผู้ชม มาคราวนี้กิเลนใช้ท่า full power นะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมดูไว้ดีนะท่านผู้ชม มันทำอะไรของมันน่ะเล่นเป็นไหมเนี่ย เออสงสัยมันไม่ค่อยรู้ตัวละครนี่เท่าไหร่โอ้ย เฮ้ยมามาเลยมาเลยเรียก Super Baby โหดเอาเรื่องอยู่ไม่เป็นไร บูม มาดิมาดิ มาดิบลู เดี๋ยว แค่นี้ก็จบเรื่องท่านผู้ชมแต่มันโกงว่ะเออมันโกง
おめえの力、おら。
นี่จบ จานเนมบ้าโอ้ my god เอาเรื่องอยู่นะเอาไงดีวะ เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ มาสิ มา โอเคมาแล้วจามเนมบ้า จริงไม่ได้เรียกว่าจามเนมบ้าหรอกที่จริงเรียกว่าซุปเปอร์จามเนมบ้าหรือเปล่าไม่แน่ใจว่ะ มาเลย บลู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  งั้นก็เปลี่ยนตัวแล้วกัน เฮ้ยเอาเรื่องนะ โอ้ก็เท่นะแต่ผมสุ่มมันมันสุ่มมันผมสุ่มไม่ได้หรอกไม่เป็นไร ดวงไม่ถึง โอ้ย เก่งเอาเรื่องนั่นเนี่ย ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น ลูกพี่ใจเย็น ลูกพี่ใจเย็นใจเย็นลูกพี่ใจเย็น เฮ้ยเดี๋ยว มันรู้อ่ะ เฮ้ยเก่งจัง เดี๋ยวนะ พี่ไม่ได้ผลนะ ไม่ได้ผลไม่ได้ผล หวาย อ๋อโอเคเลือดอึดอยู่นะเก่งๆก็ถือว่าตัวละครนี้ได้ ถือว่าดีอยู่นะตัวละครนี้อึดกับต่อสู้กับโกจิต้าบลูได้ถือว่าสุดยอดสุดยอด ดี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  จัดการไปของให้จบจบเถอะ อยากให้เห็นโกจิต้าซุปเปอร์ไซย่าวะ จัดการให้จบเถอะ มาดิ
あとは任せない。
อืมจบเรื่อง มาสิรอมาเด้อ โอเค มาเลยซุปเปอร์โกจิต้ามาเลย
オラが終わらせる。
มาดิ
行くぜ。無駄だ。どうした。
ที่จะจบตีอย่างเดียวแล้วเนี่ย
ほど。ケリをつける。止めだ。
โอ้ ฮะ ยังมีเลือดเหลืออยู่โอ้ยอยู่นะถ้าไม่ตายอยู่นะ เสร็จไปหนึ่งครับท่านผู้ชม อืม อย่าอยู่เลยโกจิต้าบลู อ้าวจบแล้วเหรอ เหลือตัวสุดท้าย เรียบร้อยท่านผู้ชม โอเคก็ได้อยู่นะ โอ้ยโกหังอีกแล้ว โอเค งั้นตานี้ขอปิดตาสุดท้ายแล้วกันผมจะไม่ว่าตาที่ไหนละเท่าไหร่ละลืม ลืมลืมลืม ลืม ผมเป็นคนลืมง่ายนะ เออ ขมอ่ะ กาแฟร้อน ช่วงนี้ฝนตกนะอืมไม่เป็นไร มา ตัดศึกตัดสินรอบสุดท้ายแล้วท่านผู้ชมมากันเลยครับท่านผู้ชม เฮ้ยเลือดอืดจังอ่ะโกฮังบีสเอ้ยไม่ใช่โกฮังบีสโกฮังไม่ใช่โกฮังละโกฮังอัลติเมทอัลติเมทโกฮัง มาดิ วูม สามสองหนึ่งโอเคครับ ทำไมทำทำนิ่งอ่ะ ฮะ ทำอะไร โอกาสอ่ะอ๋อ เฮ้ย ปลาจังทำไม โอ้โหอย่างโหด เฉียดฉิว เฉียดฉิว เฉียดฉิวเฉียดฉิว เฉียดฉิว เก่งนักใช่ไหม เก่งนักใช่ โว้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  เกือบไป สามสองหนึ่งโอ้โหไอ้ละปิวละโกหังมาดิ อืมบลูบลูบลูบไปละบายบายโกหัง
させねえ。
โอเคเสร็จไปหนึ่งครับเหลืออีกสองท่านผู้ชม มาเลย เราก็นี่เราก็รีบกดถ้าไม่ตายทำไมเนี่ยให้ตายเถอะ โอ้ โอ้ ไม่ กำ ไม่ เสมอกันละ ไอ้นี่มีสองตัวผมก็มีสองมันมาเด้ สุดตัดสินแล้วกันนะ ดูซิว่าใครจะชนะใครจะแพ้ท่านผู้ชม อะไรวะ อุ้ย เกือบไปถ้าถ้าเลื่อนวูบหมดนี้โอ้โห ถือว่าเดือดตัวสุดท้ายถือว่าโชคดี มีโชคดีอยู่ เสร็จละ เอา เป็นบราจังซะงั้น โอเค มาเลย มาเลยโกฮังซุปเปอร์เซียขั้นสองมาเลยหมด ยู แอล ซะด้วยมาดิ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  อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า โอเคมาหนึ่งต่อหนึ่งมาไอ้น้อง บูมเฮ้ยอืดจังอะ มามาล้างแค้นตัวละครใหม่ มาเลยตัวละครล่าสุด ยู แอล ใช่ไหมมาเลยมาปะทะเบบี้เบบี้ร่างสปาร์กิ้งล่าสุดมา มันเจอยังไง ฮะ ฮะ สมหน้า สมน้ำหน้า โอเค คอยแทนที่จริงกะว่าจะได้ ศัตรูตีสู้กับซูเปอร์เซียโฟโกคูแต่ว่าคราวนี้ เป็นโกฮังแล้วกันเอาโอเค ตัวตัวละครนี้ซูเปอร์ซูเปอร์ Super Baby สองตัวโอเคถือว่าผ่านได้อยู่ก็ถือว่า แค่เต็มสิบก็ให้ประมาณเต็มสิบแล้วกัน ถือว่า โอเคเยี่ยมเยี่ยมมากทำแต่ก็ perfect โอเคเจอกันคลิปต่อไป โอเค บ๊ายบาย